สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ ตอนนี้เรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์เอกเยอรมันค่ะ ก็ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวบินไปเรียนศึกษาต่อที่ IST-Hochschule ค่ะ ในด้านสายการโรงแรม ก็จุดเริ่มต้นที่มาเริ่มเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ก็ขอเล่าก่อนว่าตอนแรกจริงๆแล้วก้อยเนี่ยไม่ได้เป็นเด็กที่แบบว่าเรียนสายภาษามาตั้งแต่แรก คือจริงๆแล้วก้อยเรียนจบสายวิทย์คณิตมา คือตอนแรกเป็นสายวิทย์คณิตจ๋าเลย คือไม่ได้สนใจเรื่องของภาษาเลยด้วย ยิ่งภาษาอังกฤษคือแบบว่าไม่แตะเลย ไม่ได้คิดว่าจะเรียนภาษาเลย จนกระทั่งเหมือนกับตอนจบ เรียนจบม.6 มา ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้สนใจภาษานะ เราเข้าไปอยู่ใน มหาวิทยาลัยคณะพยาบาล ซึ่งพอเราเรียนไปสักพักอะเราเพิ่งรู้สึกตัวว่า เอ้ย นี่น่าจะไม่ใช่ทางของเราละ เพราะว่าวิชาต่างๆ เราเริ่มเหมือนกับว่าไม่มี passion ในการเรียน ทีนี้ด้วยความว่าตอนนั้นเราติ่งดาราฝรั่งพอดี ทีนี้เราก็เลย เอ้ย อยากเรียนภาษาจังเลย อยากคุยกับเขารู้เรื่อง ทีนี้ก็เลยเหมือนไปคุยกับแม่ว่า เอ้ย อยากซิ่วจังเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากเรียนสายวิทย์แล้ว ทีนี้แม่ก็เหมือนเก็บไปคิดประมาณแบบเกือบเดือนได้มั้ง แล้วแม่ก็มาให้คำตอบเราอีกทีนึงว่า โอเค เดี๋ยวให้ซิ่วนะ แต่ว่ายูต้องไปเรียน ภาษาที่3ให้แม่ด้วย คือแค่ภาษาอังกฤษเฉยๆมันไม่พอ ต้องเรียนภาษาที่3ด้วย ทีนี้ตอนแรกเราก็วางแผนไว้อย่างนี้ละ ภาษาเยอรยอมรับว่าเป็นภาษาที่ไม่ได้อยู่ในหัวตอนนั้นเลย ตอนแรกก็คิดละญี่ปุ่น จีนอะไรอย่างนี้ เกาหลี แล้วสักพักแม่ก็เดินมาบอกว่า ก้อยไปเรียนภาษาเยอกัน แม่มีเพื่อนสอนเยอพอดี เขาเปิดศูนย์เนี่ย แล้ววันนั้นเราก็เลยโอเค แล้วแม่ถามหนูทำไมเนี่ย แต่ก็สุดท้ายก็คือไปเรียน ซึ่งตอนแรกก็แอบกลัวเรื่องของภาษาเยอนิดนึง เพราะว่าเราแอบไปเปิด YouTube ดูก่อนไปเรียนเนี่ยแหละ แล้วตอนเจอนะเราก็รู้สึกว่าทำไมภาษานี้มันไม่มีความเพราะอยู่ในนั้นเลย ตอนแรกก็คือค่อนข้างมี มุมมองที่ไม่ดีกับภาษานี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าตอนที่มาเริ่มเรียนกับพี่แก้วเจ้าของศูนย์ของ GEDC ก็ตอนนั้นยอมรับว่ามุมมองภาษาเนี้ยค่อนข้างเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วภาษาเนี้ยมันมีความสวยของมัน แล้วก็ ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิด คือเราไม่ได้บอกว่าภาษานี้ง่ายนะ คือภาษาทุกภาษามันยากหมด แต่แค่เรารู้สึกว่าคือแนวทางการสอนของพี่เขาอะมันจะมีเหมือนมีแบบว่าลำดับอะไรชัดเจนอะซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจง่าย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าภาษาเนี้ยสำหรับเรามันไม่ได้แบบยากขนาดนั้น ซึ่งตัว EST Hochschule นะคะ อันนี้ก็คือไปกับ โครงการของ GEDC นะคะ ก็จะเป็นโครงการเหมือน Duales Studium คือหมายถึงเป็นโครงการที่เราสามารถทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยพร้อมกัน โดยที่ก็ใช้เวลาประมาณราวๆ3 ปีครึ่ง ก็แล้วแต่ว่าจะจบเมื่อไหร่ ก็ข้อดีของโครงการนี้จะอยู่ที่ระหว่างที่เราเรียนอยู่อะค่ะ ก็คือตัวบริษัทเขาจะเป็นรับผิดชอบค่าเรียนต่างๆให้ รวมถึงพวกค่าประกันต่างๆ แล้วก็บางครั้งบางที่ทำงานเนี่ยก็จะมีส่วนของที่พักให้ด้วย ซึ่งของก้อยเองเนี่ยโชคดีที่ว่าทางโรงแรมเขามีที่พักสำหรับพนักงาน ตรงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องที่พักก็เลยค่อนข้างถูกไปเยอะค่ะ คืออันนี้เราไม่ได้แบบว่าสมัครงานหางานเองเนาะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนเรามาเข้าโครงการนี้เพื่อที่จะเรียนไปด้วยฝึกงานไปด้วย ทีนี้ข้อดีของมันคือ เวลาที่จะต้องไปหาบริษัทนะคะ ก็ตัวมหาลัยจะเหมือนมีตัวที่เป็นแพลตฟอร์มเนาะที่เหมือนเป็นรวบรวมบริษัทที่เขา co ไว้ด้วย ซึ่งเราก็สามารถยื่นตามในนั้นได้ ทีนี้ปกติเวลาส่งใบสมัครเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องส่งด้วยตัวเอง แต่ว่าข้อดีก็คือเวลาที่เราส่งอะค่ะ จะเหมือนมีอาจารย์ทางมหาลัยของ EST Hochschule เนาะคอยเหมือนดูว่าเราส่งบริษัทไหนไปบ้าง เอกสารมีอะไรบ้างเพื่อดูความเรียบร้อยรวมถึงช่วยกระตุ้นบริษัทให้ทำให้โอกาสในการได้งานค่ะค่อนข้างสูงกว่าแบบว่าที่เราจะไปหาเองค่ะก็ตอนนี้นะคะก้อยได้รับใบตอบรับจากทางบริษัทเรียบร้อย โดยที่บริษัทที่ก้อยไปทำนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับทางสายโรงแรมก็คือเป็นตัวโรงแรมค่อนข้างใหญ่เลยแหละ อยู่ทางตอนเหนือของเยอรมันนะคะ ก็ข้อดีของตัวบริษัทนี้ก็ยอมรับว่าเงินเดือนที่ได้ต่อเดือนค่อนข้างสูงกว่าที่คิดเอาไว้ เพราะว่าจากตอนที่เราไปศึกษาข้อมูลเองเรารู้สึกว่าเงินเดือนมันน่าจะได้น้อยกว่านี้ แต่ว่าเงินเดือนตอนที่ได้ตอนปีแรกนะคะ ก็จะ เริ่มจากน้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเพิ่มทุกๆปีเนาะ โดยที่ปีแรกนะคะก้อยได้ 900 ยูโรต่อเดือน ซึ่งอันนี้เป็นแบบ brutto คือยังไม่ได้หักภาษีเนาะ แล้วก็ปีถัดไปก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นก็คือจะเป็นประมาณ 1,100 แล้วก็ปีสุดท้ายรู้สึกจะเป็น 1,200 เรารู้สึกว่าการได้เงินเดือนเท่านี้ถามว่าเพียงพอไหมก็รู้สึกว่าเพียงพอระดับหนึ่งเพราะตอนแรกแอบกังวลนิดนึงเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของค่าที่พักหรือว่าค่าประกันเนาะโดยเฉพาะค่าประกันนักศึกษา ซึ่งโชคดีตรงที่การที่เราไป Duales Studium เนี่ยอันนี้เพิ่งรู้เลยว่าตอนที่เราทำประกันนะคะคือปกติแล้วถ้าเราไปเรียนกับมหาลัยเนาะเราจะต้องทำเป็นประกันนักศึกษาและเราต้องจ่ายเอง แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราไปทำโครงการ เอ้ย ถ้าเกิดเราไปโครงการ Duales Studium ข้อดีของมันคือตัวประกันที่เราทำอะค่ะ เราจะไม่ได้ทำประกันนักศึกษาละ แต่ว่าเราจะทำประกันแบบที่เป็นลูกจ้าง ซึ่งในส่วนนี้ตัวบริษัทจะเป็นคนรับผิดชอบจ่ายให้หมดเลย โดยที่ตอนที่ไปทำงานนะคะ ก็จะไม่ได้ทำงานแบบว่าหนักมากแบบทุกวันอะไรแบบนี้ ใน 1 อาทิตย์ 7 วันนะคะ เราจะต้องทำงานทั้งหมด 4 วัน โดยที่ทางบริษัทก็คือเขียนในสัญญาให้เลยว่า เวลาที่ทำงานเนี่ยไม่เกิน 8 ชั่วโมงแน่ๆ โดยที่อีก 3 วันเราก็จะมีเวลาในการพักผ่อนรวมถึงกับเรียนมหาลัยไปด้วยเนาะ นอกจาก เวลาที่เราทำงาน 4 วันต่ออาทิตย์เนาะ เราก็จะได้รับตัวพักร้อนเหมือนคนเยอรมันปกติเลย ซึ่งเวลาลาทีก็คือลาได้แบบเดือนครึ่งกลับไทยได้เลย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดี เพราะว่าแบบไม่เรียนหนักเกินไป แล้วก็แบบว่าไม่ได้เรียนอย่างเดียวด้วย เหมือนกับได้ประสบการณ์จริงไปด้วย แล้วก็ได้เหมือนกับเรียนในห้องเรียนไปด้วยพร้อมกัน ก็สำหรับน้องคนไหนนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่สนใจจะไปเรียนต่อที่เยอรมัน คนที่ต้องการแบบว่าไปโครงการแบบก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แน่นอนว่าทักษะภาษาที่คุณต้องได้อะมันต้องค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะฟังพูดอ่านเขียน คือเราต้องเรียนแบบจริงจังด้วย ไม่ใช่เหมือนกับว่าเรียนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรื่องของภาษาเนาะคนที่จะแบบว่าจะใช้ได้ดีต้องมีการให้เวลากับมันอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่า เอ้ย เราอยู่กับมันแค่2ชั่วโมง ทีนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราค่อยเจอเขาใหม่กันอีก2ชั่วโมง คือในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ภาษาให้ดี เราก็ต้องเหมือนเอาเขามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันแล้วเนาะ ตอนที่ก้อยเริ่มเรียนยอมรับว่า ก้อยเนี่ยคือแบบว่าเรียนจริงจังมาก ก็คือเรียนแทบทุกวันเลย ตั้งแต่เช้าจนเย็นเช้าจนเย็นให้เหมือนกับว่าทั้งวันอะเรามีแต่เยอะอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบซึมซับเข้าไปเอง ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ตั้งใจว่าจะไป โครงการเนี้ยให้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ ยิ่งแบบว่าม.5 ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าเอ้ยอยากไปให้เริ่มเลยให้เริ่มเรียนเลยดีกว่า ยิ่งม.4 ยิ่งเริ่มเรียนเลยยิ่งดี เพราะว่าภาษายิ่งเราให้เวลากับเขามากเท่าไหร่อะเราก็จะยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็นอกจากภาษาที่ต้องได้เนาะความยากอย่างหนึ่งคือด้วยความว่าเราไป Duales Studium เนาะนั่นหมายความว่าเราจะต้องหาตัวบริษัทที่เหมือนกับว่าเป็นคู่สัญญากับเราทำงานกับเขาฝึกงานกับเขาประมาณนี้ ซึ่งตอนที่เราสมัครเนี่ยเราจะต้องเป็นคนส่งเอกสารเองก็คือพวกใบสมัครงานอะไรต่างๆพวกเนี้ยซึ่งจุดที่ยอมรับว่ายากที่สุดคือการเขียนใบสมัครงานเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่ดูทางการเนาะคือภาษาที่ใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันกับพวกภาษาเขียนโดยเฉพาะอะไรที่มันดูทางการแบบเนี้ยมันค่อนข้างต่างกันอยู่แล้ว ทีนี้ด้วยความที่เราก็ตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่เขียนใบสมัครงานเนาะบางทีมันบอกอะไรได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทักษะการใช้ภาษา หรือว่า ความแบบเป็น professional ของเรา ทีนี้ตอนแรกก็เลยเหมือนกังวลก็เลยเหมือนไปปรึกษาพี่เขาแล้วพี่เขาก็แนะนำว่ามีคอร์สสำหรับการเตรียมตัวเขียน Bewerbung ก็คือจะเรียนกับอาจารย์ฝรั่งโดยตรงเลยที่แบบเป็นคนเยอรมันจบด้านนี้มาโดยเฉพาะเลย ซึ่งเขาก็จะมาสอนเทคนิคต่างๆในการเขียน ก็คือนอกจากโครงสร้างวิธีการเรียงเอกสาร ก็รวมถึงวิธีการใช้คำต่างๆสำนวนที่เหมาะสม หรือบางทีเวลาที่เราเขียนเป็นภาษาของเรา เขาก็จะช่วยแก้ให้ว่า เอ้ย แบบเนี้ยมันยังแบบไม่ höflich ยังไม่สุภาพพอนะ แบบนี้สุภาพมากกว่า ก็รู้สึกว่าหลังเรียนคอร์สนี้จบ นอกจากจะทำให้เขียนตัว Bewerbung ดีขึ้นเนาะ ก็ยังช่วยพัฒนาภาษาในเรื่องของการพูดอะไรแบบนี้ด้วย ตอนช่วงที่เรียนอยู่มหาลัยก็มีโอกาสได้ไปทำเหมือนกับเรียน Summer Course ก็คือแบบเป็นคอร์สเรียนภาษาเยอรมันสั้นๆที่เยอรมันเนาะซึ่งตอนนั้นก็ไป เมืองมุนสเตอร์ ก็แน่นอนค่ะกับโครงการ GEDC เหมือนกัน ซึ่งตอนที่เราไปที่นั่นเราก็ได้รู้จัก คนที่นั่นเยอะขึ้นได้รู้จักสิ่งแวดล้อมต่างๆ จะมีความแตกต่างค่อนข้างชัดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน หรือว่าการแบบว่าอยู่อาศัย ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราไปเมืองไทย สมมุติว่าก้อยนัดเพื่อนไปตรงสยามเนี้ย เราก็ต้องเผื่อเวลาออกบ้านสักประมาณชั่วโมงนึงไหนรถเมล์จะลงจะ late เนาะแต่พอไปที่นู่นปุ๊บ ก็รู้สึกว่าเวลาชีวิตดูค่อนข้างเป็นระเบียบขึ้น เพราะว่าเราก็สามารถเช็คได้ทุกเช้าว่ารถบัสมีตอนกี่โมง เราต้องไปรอตอนกี่โมง คือมันเหมือนมีเวลาได้ทำอย่างอื่นเยอะขึ้น เราไม่ต้องพะวงว่าเอ๊ะเราจะไป late หรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งตอนไปอยู่เยอะตรงส่วนนี้เราเองก็ต้องปรับตัวเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างของคนไทยบางครั้งเราจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของการตรงต่อเวลา คือแบบยังไงก็ได้ late นิด late หน่อยไม่เป็นไรหรอก คนไทยจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรแบบเคยชิน แต่ถ้าเกิดเวลาไปอยู่เยอะคือเรื่องของเวลา คุณต้องซีเรียสขึ้นมาละ เหมือนคุณนัดเขาอะไรเงี้ย มันเป็นความรับผิดชอบของเราที่แบบเราต้องไปให้ตรงต่อเวลาเนาะ ตอนแรกเคยแอบกังวลว่าจะมีปัญหาเรื่องของการกินไหม เพราะว่ายอมรับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างกินยากนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างติดอาหารไทย แต่ว่าตอนไปก็ โชคดีที่ว่าเมืองที่เราไปตอนนั้นมีเหมือนเป็นร้านเอเชีย เราก็สามารถซื้อของเอเชีย อะไรแบบนี้มาทำกินเองได้ โครงการ Summer Course นะคะ ตอนนั้นคือทางโครงการทาง GEDC ก็คือมีหลายแบบให้เลือก คือมีทั้งแบบที่พักเองคนเดียว หรือว่าจะพักกับ host ก็ได้ ทีนี้ถ้าเกิดพักกับ host ก็จะมีเหมือนมีฟังก์ชันให้เลือกอีกว่า จะให้เขาทำอาหารเช้าเย็นให้ หรือให้ทำอาหารเย็นไว้อย่างเดียวประมาณนี้ ซึ่งตอนนั้นก้อยก็แม่ด้วยความเป็นห่วง เพราะว่า skill การทำอาหารตอนนั้นเราเป็นศูนย์เนาะแม่ก็เลยบอกว่าก้อยอย่าเลย ไปแบบว่า ให้ host เขาทำอาหารให้แหละอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนั้นก็คือไปเหมือน host ดูแลเลย ซึ่งตอนนั้นเราก็ไปอยู่เหมือนเป็น Wohnung เนาะเป็นเหมือนห้องอพาร์ตเมนต์เขาก็มีห้องส่วนตัวเลยห้องนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงข้ามเป็นห้องครัวแบบนี้นะคะก็แม่ host ดูแลดีมาก คือของเรารู้สึกว่าตอนไป Summer Course ของกับโครงการ GEDC ข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาที่เรามีปัญหาเนาะเราก็สามารถติดต่อพี่เขาได้ว่า เอ้ย เราจะทำไงดี ซึ่งพี่เขาก็พร้อมที่จะเหมือนให้ความช่วยเหลือเรา เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าให้ก้อยเลือกระหว่างจะไปแบบที่พักเองคนเดียว หรือว่าจะไปพักแบบ host นะ ถ้าเกิดตอนนั้นก้อยไปก็คงไป host เหมือนเดิม เพราะว่าพอเวลาที่เราไปพักอยู่กับ host ข้อดีคือเราจะ ได้ฝึกภาษาทุกวัน เพราะเหมือนเวลาเราตื่นเช้ามากินข้าวกับเขากินข้าวเย็นกับเขา อย่างน้อยเราต้องมีการพูดคุยบนโต๊ะอาหาร ซึ่งตอนที่ก้อยเริ่มไปตอนนั้นก็คือภาษายังไม่ได้แข็งแรงมาก ยอมรับว่ากลับมาปุ๊บ skill พูดค่อนข้างแบบพุ่งอยู่แบบพุ่งสูงเลยอะไรเงี้ย เพราะเราต้องแบบสื่อสารเขาให้รู้เรื่อง สุดท้ายนี้นะคะก้อยก็ขอฝาก สถาบัน GEDC ด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากจะยื่นเรื่องเอง หรือว่าไม่อยากที่จะเหมือนกับทำเรื่องวุ่นวายเอง ก็สามารถใช้บริการของ GEDC ได้ ซึ่งนอกจากจะมีบริการเรื่องของการไปเรียนแลกเปลี่ยน เรียนต่อ ก็รวมถึงมีคอร์สภาษาให้เลือกสนใจมากมายเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็สามารถติดต่อตามลิงก์ข้างใต้นี้ได้เลยค่ะ